ดูครับ วันนี้ผมก็พามา ดึกหัวหมูลงน้ำ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ดูครับ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ดูครับ พามาดึกหัวหมูนะครับ นี่ครับหูมันครับ โอ้ย เด็กน้อยเขาได้พอดีนะครับ นี่ครับ ดึกลงน้ำให้ปลาฉลามกินนะครับ นี่ครับ ดูเลยครับ ดูครับ การดึกนะครับ เราต้องตบเช็คดูก่อนครับว่ามันดังดีไหมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ดังโคตรดีเลยเฮีย ไปแล้วครับ ดูครับมือครับ
ทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ